บัญชีครัวเรือน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ภัทรา เรืองสินภิญญา คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี บัญชีครัวเรือนเป็นเครื่องมือประเภทหนึ่งของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงควรเรียนรู้ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก่อนที่จะเรียนรู้เรื่องบัญชีครัวเรือน ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเศรษฐกิจที่สามารถทำให้เกิดความพอเพียง หรือพอประมาณกับตนเอง เป็นการยึดทางสายกลาง เมื่อทำอะไรก็ตามให้พอเหมาะพอควร มีเหตุ มีผล และสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง โดยอาศัยทั้งความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐาน ความเป็นมาของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เริ่มมีพระราชดำรัสถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ต่อมาปีพุทธศักราช 2540 หลังวิกฤตเศรษฐกิจ มีพระราชดำรัสอย่างชัดเจนในวันที่ 4 ธันวาคม 2540 จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2545 มีการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาบรรจุในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 จนกระทั่งถึงฉบับปัจจุบัน องค์ประกอบของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย 3 คุณลักษณะและ 2 เงื่อนไข ดังนี้ 3 คุณลักษณะคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว 2 เงื่อนไขคือ ความรู้และคุณธรรม องค์ประกอบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาพรวม ประกอบด้วย 3 ห่วงคุณสมบัติ ได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว 2 เงื่อนไขได้แก่ ความรู้และคุณธรรม ความหมายของ 3 คุณลักษณะ ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปหรือมากเกินไป ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความหมายของสองเงื่อนไข ความรู้ ได้แก่ รอบรู้ รอบคอบ และระมัดระวัง คุณธรรม ได้แก่ มีความซื่อสัตย์ สุจริต ขยัน อดทน มีสติปัญญา และมีการแบ่งปัน ความหมายของบัญชีครัวเรือน เป็นการนำการบัญชีมาประยุกต์ เพื่อเป็นเครื่องมือประเภทหนึ่งของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นบัญชีที่ใช้สำหรับบันทึกรายได้และรายจ่าย วัตถุประสงค์ของการบันทึกบัญชีครัวเรือน เพื่อให้ผู้บันทึกทราบยอดเงินคงเหลือที่สามารถใช้จ่ายต่อไปได้ ทราบถึงรายได้และค่าใช้จ่ายของตนโดยรวม และสามารถวิเคราะห์รายได้และค่าใช้จ่ายของตนได้ ประโยชน์ของการบันทึกบัญชีครัวเรือนมีดังนี้ สามารถวางแผนการใช้จ่ายต่อไปได้อย่างรอบคอบ ไม่ใช้จ่ายเกินกว่าเงินคงเหลือ สามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ทำให้เกิดการประหยัดและการออม ในที่สุดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินได้อย่างยั่งยืน การจัดทำบัญชีครัวเรือน ในการจัดทำบัญชีครัวเรือนนั้น เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยาก ทุกคนสามารถทำการบันทึกบัญชีครัวเรือนได้ด้วยตนเองในเวลาไม่มาก ดังมีแบบฟอร์มซึ่งสามารถจัดทำขึ้นเองได้ง่ายๆ ในสมุดหรือกระดาษเหลือใช้ ดังนี้ ตารางที่ 1 ตัวอย่างแบบฟอร์มบัญชีครัวเรือน หรือบัญชีรายรับและรายจ่าย ประกอบด้วย 6 ช่อง ได้แก่ ช่อง วันที่ รายการ รับ จ่าย คงเหลือ และหมายเหตุ และ 2 บรรทัด ได้แก่ บรรทัด ยอดคงเหลือยกมา และ รวม รับ จ่าย และยอดคงเหลือยกไป วิธีการบันทึกบัญชีครัวเรือน 1. ช่องวันที่ ใช้บันทึกวันที่ เดือน และปีพ.ศ. ที่เกิดรายการรับเงินหรือจ่ายเงินจริง แต่หากจำวันที่เกิดรายการไม่ได้ ให้ใช้วันที่ทำการบันทึกบัญชีแทน 2. ช่องรายการ ใช้บันทึกคำอธิบายหรือรายละเอียดของการรับเงินหรือจ่ายเงิน การรับเงิน เช่น รับเงินเดือน รับรายได้พิเศษ การจ่ายเงิน เช่น ค่าอาหาร ค่าพาหนะเดินทาง จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า เป็นต้น 3. ช่องรับ ใช้บันทึกจำนวนเงิน ที่ได้รับเข้ามาทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายรับจากอาชีพหลักหรือรายได้อื่นๆ 4. ช่องจ่าย ใช้บันทึกจำนวนเงินที่จ่ายออกไปทุกรายการ ไม่ว่าจะจ่ายออกไปในเรื่องใดก็ตาม 5. ช่อง คงเหลือ ใช้บันทึกจำนวนเงินคงเหลือ หลังจากได้รับเข้ามาหรือจ่ายออกไป ควรคำนวณทุกครั้งที่มีการบันทึกบัญชีการรับเข้าหรือจ่ายออก เพื่อจะได้ทราบว่า ปัจจุบันมีจำนวนเงินคงเหลืออยู่เท่าใด โดยตั้งต้นด้วยจำนวนเงินคงเหลือล่าสุด นำรายการรับมาบวกเข้า และนำรายการจ่ายมาหักออก จะได้ยอดคงเหลือปัจจุบัน เพื่อสามารถวางแผนการใช้จ่ายในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. ช่อง หมายเหตุ ใช้บันทึกรายละเอียดที่ต้องการบันทึกเพิ่มเติมจากช่องรายการ 7. บรรทัด ยอดคงเหลือยกมา ใช้บันทึกจำนวนเงินในช่องคงเหลือ โดยนำตัวเลขมาจากจำนวนเงินในช่องคงเหลือ จากบรรทัดรวม บรรทัดสุดท้าย ของหน้าบัญชีก่อนหน้านี้ แต่หากเป็นการเริ่มต้นบันทึกบัญชีเป็นครั้งแรกในหน้านี้ ให้ใส่จำนวนเงินคงเหลือตามตัวเลขที่มีเงินคงเหลืออยู่เป็นตัวเลขตั้งต้น 8. บรรทัด รวม รับ จ่าย และยอดคงเหลือยกไป ใช้บันทึกจำนวนเงินรวม ตามแนวตั้งในช่องรับและจ่าย ส่วนช่องคงเหลือเป็นจำนวนเงินคงเหลือที่เป็นปัจจุบัน โดยนำตัวเลขนี้มาจากช่องคงเหลือล่าสุดของหน้าบัญชีนี้ ซึ่งจำนวนเงินนี้จะนำไปใส่บรรทัดยอดคงเหลือยกมาในช่องคงเหลือของหน้าบัญชีถัดไป แต่หากต้องการทราบยอดรวมของรายรับและรายจ่ายในหน้าบัญชีถัดไปด้วย ก็ให้ยกยอดรวมในช่องรับและจ่าย ไปใส่ในหน้าบัญชีถัดไปพร้อมกัน จำนวนเงินยอดคงเหลือยกไปในหน้าบัญชีนี้ จะต้องเท่ากับจำนวนเงินยอดคงเหลือยกมาในหน้าบัญชีถัดไป ตัวอย่างการบันทึกบัญชีครัวเรือน โดยมียอดเงินคงเหลือตั้งต้น 300 บาท รายการรับและจ่ายที่เกิดขึ้นในระหว่างเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 25x1 มีดังนี้ วันที่ 1 รับเงินเดือนจากผู้ปกครอง 2,000 บาท รับค่าทำงานพิเศษ 1,000 บาท วันที่ 5 จ่ายค่าอาหาร 5 วัน 220 บาท จ่ายค่าเดินทาง 200 บาท วันที่ 10 ซื้อของใช้เบ็ดเตล็ด 180 บาท ซื้อรองเท้า 300 บาท จ่ายค่าอาหาร 5 วัน 240 บาท วันที่ 20 ซื้อเสื้อนักศึกษา 200 บาท ทำบุญที่วัด 50 บาท จ่ายค่าอาหาร 10 วัน 450 บาท ซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์มือถือ 50 บาท วันที่ 30 จ่ายค่าหอพัก 500 บาท จ่ายค่าอาหาร 10 วัน 400 บาท รับค่าทำงานพิเศษ 150 บาท จ่ายค่าหนังสือเรียน 300 บาท การบันทึกรายการข้างต้นในสมุดบัญชีครัวเรือนเป็นดังนี้ ใส่วันที่ 1 มิถุนายน 25x1 ในช่องวันที่ ใส่ยอดเงินคงเหลือตั้งต้น 300 บาท ในช่องคงเหลือบรรทัดยอดยกมา วันที่ 1 ใส่รับเงินเดือนจากผู้ปกครองในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 2,000 ในช่องรับ รายการถัดมา ใส่รับค่าทำงานพิเศษในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 1,000 ในช่องรับ ใส่จำนวนเงินคงเหลือ 3,300 ในช่องคงเหลือ รายการถัดมา ใส่วันที่ 5 ในช่องวันที่ ใส่จ่ายค่าอาหาร 5 วันในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 220 ในช่องจ่าย รายการถัดมา ใส่จ่ายค่าเดินทางในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 200 ในช่องจ่าย ใส่จำนวนเงินคงเหลือ 2,880 ในช่องคงเหลือ รายการถัดมา ใส่วันที่ 10 ในช่องวันที่ ใส่ซื้อของใช้เบ็ดเตล็ดในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 180 ในช่องจ่าย รายการถัดมา ใส่ซื้อรองเท้าในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 300 ในช่องจ่าย รายการถัดมา ใส่จ่ายค่าอาหาร 5 วันในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 240 ในช่องจ่าย ใส่จำนวนเงินคงเหลือ 2,160 ในช่องคงเหลือ รายการถัดมา ใส่วันที่ 20 ในช่องวันที่ ใส่ซื้อเสื้อนักศึกษาในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 200 ในช่องจ่าย รายการถัดมา ใส่ทำบุญที่วัดในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 50 ในช่องจ่าย รายการถัดมา ใส่จ่ายค่าอาหาร 10 วันในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 450 ในช่องจ่าย รายการถัดมา ใส่ซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์มือถือในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 50 ในช่องจ่าย ใส่จำนวนเงินคงเหลือ 1,410 ในช่องคงเหลือ รายการถัดมา ใส่วันที่ 30 ในช่องวันที่ ใส่จ่ายค่าหอพักในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 500 ในช่องจ่าย รายการถัดมา ใส่จ่ายค่าอาหาร 10 วันในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 400 ในช่องจ่าย รายการถัดมา ใส่รับค่าทำงานพิเศษในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 150 ในช่องรับ รายการถัดมา ใส่จ่ายค่าหนังสือเรียนในช่องรายการ ใส่จำนวนเงิน 300 ในช่องจ่าย ใส่จำนวนเงินคงเหลือ 360 ในช่องคงเหลือ เมื่อหมดหน้าบัญชีหรือบันทึกเสร็จสิ้นรายการใน1เดือน ให้ใส่จำนวนเงินรายรับ 3,150 ในช่องรับ บรรทัดรวมรับ จ่าย และยอดคงเหลือยกไป ใส่จำนวนเงินรวมจ่าย 3,090 ในช่องจ่าย บรรทัดรวมรับ จ่าย และยอดคงเหลือยกไป ใส่จำนวนเงินคงเหลือ 360 ในช่องคงเหลือ บรรทัดรวมรับ จ่าย และยอดคงเหลือยกไป เมื่อขึ้นหน้าบัญชีใหม่ให้บันทึกดังนี้ ใส่วันที่ในช่องวันที่ ใส่จำนวนเงินรวมรับ 3,150 ในช่องรับ บรรทัดยอดคงเหลือยกมา ใส่จำนวนเงินรวมจ่าย 3,090 ในช่องจ่าย บรรทัดยอดคงเหลือยกมา ใส่จำนวนเงินคงเหลือ 360 ในช่องคงเหลือ บรรทัดยอดคงเหลือยกมา หลังการบันทึกเสร็จสิ้น บัญชีครัวเรือนแสดงได้ดังนี้ หน้าบัญชีที่ 1 และหน้าบัญชีที่ 2 แสดงยอดคงเหลือยกมา หลังการบันทึกเสร็จสิ้น บัญชีครัวเรือนแสดงได้ดังนี้ หน้าบัญชีที่ 1 และหน้าบัญชีที่ 2 แสดงยอดคงเหลือยกมา ขอเชิญชวนทุกท่านได้มีการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตประจำวันในหนทางที่ควรจะเป็น โดยเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ไม่ยากและใกล้ตัวนั่นก็คือการบันทึกบัญชีครัวเรือน เพื่อให้เกิดวินัยในการใช้จ่ายและเป็นการเสริมสร้างลักษณะนิสัยการออม อันจะเป็นผลให้ผู้ปฏิบัติมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น